สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการถอดรหัสความสำเร็จครับ รายการที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้ในการดำเนินธุรกิจกิฟฟรีน จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ และผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟรีน รายการในวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมไฮไลท์กันครับ
ต้องบอกนะคะอาจารย์เอกมาจากความเป็นห่วงค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ เพราะว่า สิบเจ็ด ปีในกิฟฟารีนเนี่ยหมอก็ได้เห็นทุกท่านเนี่ยหน้าตาสวยขึ้น
ครับ
ผิวพรรณดีขึ้น แต่ที่เป็นห่วงคือน้ำหนักนะคะ
ครับ
มีบางคนเคยนึกไหมเคยนึกไหมคะว่าแหม มีพุงเยอะเลย พอจับทีหมับมันเหมือนเป็นมันเปลวเป็นก้อนแหมอยากจะผ่าเอามันออกไปเลยเคยไหม
เครื่องมือที่เรียกว่าเป็น Cool Sculpting เนี่ยนะครับ เป็นเครื่องมือที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้จัก แต่คุณหมอเองกับผมเองพอได้ฟังกลไกปั๊บเนี่ย เราเนี่ยอยากเป็นนักพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยถ้าไม่ได้ทดลองกับตัวเองแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไร Product ของ Giffarine ทุกตัวเนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบคุณหมอจะลองก่อนทุกครั้ง เพราะฉะนั้นตัวเครื่องมือนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่มีความโดดเด่นมาก คุณหมอเองแล้วก็ตัวคุณหมอที่คลินิกเองก็อยากที่จะพิสูจน์ด้วยตัวเองด้วยเพื่อที่จะอธิบายให้กับคนที่ถามได้ถูกต้องนะครับ
โดยตัวเครื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นจากที่นักวิทยาศาสตร์ของทาง Harvard University อะค่ะ เขาสังเกต เด็กที่รับประทานไอศครีมอะค่ะแล้วก็สังเกตได้ว่าเด็กที่ชอบ เหมือนอมไอศครีมไว้บริเวณข้างแก้มอะค่ะแล้วแก้มเนี่ยเกิดการตอบไปเขาก็เลยคิดว่าความเย็นเนี่ยต้องส่งผล กับตัวเซลล์ไขมันบริเวณนั้นเขาจึงทำการวิจัยต่อมาเรื่อยๆจนเกิดมาเป็นเครื่อง CoolSculpting เนี่ยค่ะ
รายการในวันนี้นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจครับ รูปร่างดีแบบไม่มีเวลาทำได้อย่างไร ต้องมาดูช่วงหน้าครับ พักกันสักครู่หนึ่งครับ